อ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
สวัสดีวันหยุดนะคะ ต้องใช้คำว่าสวัสดีวันหยุดเพราะวันนี้เป็นวันที่หลายๆคนหยุดทำงานกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วย หรือไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าที่อยู่ประจำของคุณบางคนก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพบางคนก็ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดอย่างที่ปกติอยู่เนาะเดินทางกันไปเที่ยวไหนกันบ้างไม่รู้คุณผู้ฟังคะแต่เรายังอยู่ด้วยกันนั่นแปลว่า ถ้าบางคนไม่เห็นหน้า แอปเรายังใช้ได้ปกตินะ แต่มันอาจจะมีบางจังหวะที่มันจะปีจอดำบ้างอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องอนุมานไปเองว่าเมื่อไหร่ที่เห็นจอดำเท่ากับพวกเราไม่อยู่ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องอยู่
อือฮึ
วิทยุไม่ออนไม่ได้
ถูกต้อง
ถูกไหม ยังไงก็อยู่แต่จอมันจะบางทีมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรทำบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็มีเรื่องของเทคนิคบ้างเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแต่ว่าเสียงเพลงคุณผู้ฟังยังคงได้ยินอยู่ทั้งหมดตามปกติ วันนี้เราก็เริ่มต้นไปด้วยกันนะคะสำหรับวันจันทร์วันนี้ที่เป็นวันหยุดอย่างที่บอกของใครหลายๆคนจำนวนหนึ่งและคนที่ไม่หยุดก็จะได้ยินตั้งแต่สักวินาทีไม่ได้เปิดเพลงนี้นานนะ
ครับ
แล้วต่อที่รักแท้
อือฮึ
เรียกได้ว่าความประทับใจทั้งละครทั้งเพลงตามๆกันมาเลยทีเดียวนะคะกับเพลงจากคุณชายนะคะของนุนิวตอนที่ไม่ต้องมีคำบรรยายสำหรับใครที่คิดถึงมิสเตอร์ทีมแล้วก็ใจเดียวนะคะแล้วไม่ตอบเลยนะแล้วปิดท้ายที่
อือฮึ
Get Like Me บ่ายสามโมงกับสามสิบเอ็ดนาทีนะคะเรียกได้ว่าเป็นวันที่ อากาศเริ่มแจ่มใสไหมสองวันนี้นี่เมื่อวานในช่วงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยยังอึมครึมแต่พอสักหลังเที่ยงอ่ะอยู่ๆแดดก็จ้า
อือฮึ
จนบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ย แดดมันดีจังเลยอ่ะเราไม่ได้เห็นทรงนี้กันมานานแล้วป่ะเราอยู่กับหน้าฝน ที่มาในคราบของหน้าหนาวอ่ะ
<chuckles>
มาเดือนกว่าแล้วมะ
ครับ
แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนจะเบาตัวลงนะคะก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับใครที่
อืมใช่
อยากจะเดินไปออกกำลังในสวนในอะไรอ่ะถอดหน้ากากไม่ใช่แค่เรื่องความอึดอัดของโควิดนะ
อือฮึ
มันเป็นเรื่องความสบายของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไปไหนแล้วคุณยังอยากใส่อยู่ตามสบายนะคะไม่ได้มีอะไรผิดเลยถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ไม่มีปะ
อืม จำไม่ได้ ก็กฎกฎออกมาเป็นอย่างงั้นแล้ว
มันเรื่องของแต่ละคน
ใช่
คือและคนที่ใส่เขาไม่ผิดคนที่ไม่ใส่จะไปบอกว่าเขาผิด
ใช่ เราก็ไม่ได้ อืมใช่
ถูกปะ ไม่ได้จริงๆหรืออย่างวันนี้มีคนบอกว่าขอถ่ายรูปอ้อมใช่ไหม เขาก็ไม่รู้ขอทำไมเนาะคนแก่ก็หมายถึงว่าอ้อมมาเป็นคนแก่เขาก็ถอดเราก็ใส่หน้ากากเขาบอกว่าถอดได้ไหม
อือฮึ
เออไม่ดีกว่าไหมคะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ถอดแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้
อืม
แต่ตอนที่เราเขาทักเราอะเราไม่เคยถอดเลยนะ
อืม อือ ๆ
ก็เลยคิดว่าน่าจะจำได้อยู่ดีป่ะ
อืม
กลัวว่ายังไงหรืออ้อมเข้าใจอะไรผิด
ถูก ถูก
ตอนที่เขาทักอะอ้อมไม่ได้ถอด
อือฮึ
พอตอนจะถ่ายบอกว่าเดี๋ยวจำไม่ได้
อืม
อ้อมก็เลยไม่ได้อะไรนะขออนุญาตใส่
อืม
เพราะว่าเขาอะถอด
อืม
อ้อมอ้อมยังกังวลเรื่องนี้อยู่อ้อมผิดไหม
ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นสิทธิ์ของเรา
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเขาบอกว่าขอให้ถอดทำไมไม่ถอดก็ ก็ไปไปไปไม่ถูกกันก็ก็ไม่เคยถอดอ่ะ
อือฮึ
ใช่ป่ะเราก็เลยขออนุญาตถ่ายทางอย่างนี้กันไปดีกว่าก็คือเพราะฉะนั้นมันคือความ เขาเรียกว่าเราต้องให้สิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่งร่วมกันปะ
ถูกครับ
นะคะนั่นหมายถึงไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอ้อมนะคะมันหมายถึงเกี่ยวกับสิ่งอันนี้เมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างกรณีหนึ่งซีเท่านั้นก็คือใครอยากจะทำอะไรถ้ามันไม่ได้ทำให้อีกคนหนึ่งอึดอัดทำได้แต่ถ้าส่งความอึดอัดไปให้กันคุณผู้ฟังเราไม่มีสิทธิ์ชะไม้ชายตาคนที่เขาไม่ใส่นะ
อืม ใช่
ถูกไหมเราไม่มีสิทธิ์ชะไม้ชายตาเขานะถ้าเกิดเขาอยู่ในที่ที่เขาถอดได้แล้วตอนนี้มันถอดได้แล้วอะ
ใช่ ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าตัวเลขตอนนี้เขาส่งมานะคะว่ามันพุ่งขึ้นแล้วยอดคนเสียชีวิต แตะหลักร้อยแล้วแต่หมายถึงว่าเจ็ดวันรวมกันและคนที่ตรวจเจอเยอะขึ้นแต่อ้อมเจอคนที่ตรวจเจอแต่ว่าเขาบอกว่า เขาไม่ได้แจ้งเข้าระบบนะเขารักษาตัวเองเอง
อาใช่ ๆ ๆ
มันมีคนอีกเยอะที่ไม่ได้แจ้งเข้าระบบ
ต้องถูกต้อง
ถูกป่ะ
ถูกครับ
เพราะว่าไม่รู้จะแจ้งทำไม
อืม เพราะว่าอาการมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแจ้ง
อีกอย่างมันไม่ใช่
อะไรเงี้ย
pandemic แล้วอ่ะมันก็เหมือนเวลาเป็นหวัดเราไม่ต้องแจ้งใครเพียงแต่มันมีข้อกำหนดแล้วว่าถ้ามีอาการตรวจขึ้นสองขีดพักอยู่บ้านทานยาให้เร็วที่สุดถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง อืม ครับ ครับ
ยาแต่ละประเภทแต่ถ้าเป็นอาการที่ค่อนข้างหนักอ่ะไปพบแพทย์เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยอาจจะต้องจ่ายยาบางประเภทถูกป่ะ
ถูกครับ
ว่าเป็นยาแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรแบบเนี้ยอ่ะก็ว่ากันไปดูแลตัวเองดีๆกับคุณผู้ฟัง
ใช่ ๆ
ถ้าแม้นยังไม่เคยเป็น และไม่อยากเป็นก็ไม่ได้ผิด
อืม ถูกต้อง
และถ้าแม้นเคยเป็นและรู้สึกโอเคแล้วสบายใจมีภูมิคุ้มกันก็ก็ก็ไม่ผิด
อือฮึ
และถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายอยากฉีดวัคซีน
อือฮึ
เชิญได้เลยนะคะ
ใช่
เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องนับจำนวนเข็มในอดีตที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ให้มองแค่ว่าเข็มล่าสุดที่คุณฉีดอะผ่านมาแล้วกี่เดือน
อืม
ถ้าสี่เดือนขึ้นไป
ฉีดได้เลย
แนะนำว่าฉีดได้เลยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่อ่ะก็ลองดูนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมีแผนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดเหมือนอ้อมมาเนี้ยมีแผนจะไปไหว้แปะลงสี
ครับ
คชาภาก็เคยพาไปที่นั่นใช่ไหม
อา ใช่ ๆๆใช่ครับ
ใช่ป่ะ ก็อยู่ๆก็รู้สึกอยากไปไหว้แล้วพี่ก็บอกว่าถ้าไปให้เอาเขาเรียกเลยนะขนมเปี๊ยะ
อือฮึ
แบบจีนนะ
ครับ
ขนมเปี๊ยะกับน้ำชาไปถวาย
อือฮึ
ตั้งใจไปอย่างดี
ครับ
ปทุมอะ
อือฮึ
แล้วก็คิดเล่นๆกับคนที่พาไปเขาจะปิดไหมนะคิดเล่นๆแต่คงไม่ปิดหรอกเนอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า
อือ ๆ
วัดมีวันปิดได้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เดินไปถึงหน้าศาลาหน้าศาล
ครับ
รั้วเหล็กเอ๊ะประตูเหล็กปิดแน่นจ้ะ ปิดวันจันทร์พอดีเป๊ะ
อ๋อ เขาหยุดทุกวันจันทร์อยู่แล้ว
ไม่รู้ไง
อืม
เฉียบไหมล่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไปแบบเอาฤกษ์เอาชัยนะเราคงรู้สึกว่าโอ้ยดวงไม่ดีเลยว่ะ
อือฮึ เรียบร้อย อือฮึ
ชีวิตคงแย่มากเลยอะ
ครับ
ขนาดจะไปไหว้อะยังไม่สมยังไม่สมพงเลยอะห่วงนึกออกปะคุณผู้ฟัง
ถูก ๆอืม
เวลาที่เราล้มเรารู้สึกว่าเราโดนปะทะอะมันจะมีความคุณผู้ฟังเป็นไหมล่ะสมมติปะทะมาเรื่องหนึ่งตอนเช้าเราจะรู้สึกหมองทั้งวันเลย
ครับ
เกี่ยวไหมอะ บางคนเป็นนะ
อือฮึ
ออกจากบ้านช้าละโลกละพอโลกแล้วแบบโหนี่โคตรดวงไม่ดีเลยแล้วพอเจอคนแบบรถปาดหน้าอีกอ่ะ
อือฮึ
ผมอันนี้มันไม่ใช่ว่ะแล้วพอเลี้ยวปิดไปอยู่เลนผิด โหนี่เราเลือกเลนผิดจริงๆอ่ะ
ครับ
มันจะเหมือนโดมิโนแต่จริงๆมันก็อาจจะเหมือนกันทุกวันป่ะ
อือฮึ
แต่อารมณ์ขึ้นแล้วป่ะ
ใช่
มันลงยากนะคะก็ฝากบอกเอาไว้ใครที่จะไปไหว้แปะนะคะ อ่าอันนี้เป็นสำหรับคนที่จะเป็นสายมูที่คิดจะไปนะ
ครับ อือฮึ
ไม่ต้องไปนะจ๊ะวันจันทร์เขาปิดจริงๆปิดจริงปิดจังด้วยแต่เราก็เพิ่งรู้ว่าเออเขาก็ต้องไหว้ด้วย อ่าหนึ่งในนั้นมีขนมเปี๊ยะใช่ป่ะ
ครับ
แล้วนี่ก็สั่งขนมเปี๊ยะนะ
อือฮึ
ดูฟังขนมเปี๊ยะมันมีขนมเปี๊ยะแบบจีนใช่ป่ะกับขนมเปี๊ยะแบบไทยอ้อมอันนี้อ้อมเรียกของอ้อมเองนะ
อือฮึ ๆ
ขนมเปี๊ยะแบบจีนคือขนมเปี๊ยะแบบรุ่นเก่าๆอ่ะที่มันจะแบนๆกว้างๆแล้วข้างหน้าจะเป็นตัวหนังสือจีน
อืม ครับ อือๆใช่ครับ
สีแดงๆและกล่องก็จะดูวินเทจ ถูกไหม
อือฮึ
ส่วนขนมเปี๊ยะไทยเนี่ยมันจะเป็นลูกขาวๆหน่อย
ครับ
หรืออาจจะมีตัวหนังสือจีนบ้างสีเหลืองแดงแต่จะดูแบบข้างในจะเป็นถั่วแล้วออกรสแบบไม่โบราณมากป่ะแล้วก็ใส่ไข่เค็มไหม
อือๆ อือฮึ
หรือรสหลังๆก็จะเป็นชั้นๆป่ะ
อันนั้น modern แล้ว อืม
แป้งจะเป็นชั้นๆเป็นชั้นบางๆหยิบหล่นหยิบหล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหลังสุดอีกมีลาวาไข่เค็มอีก
อืมเป็นลาวา ไข่เค็มลาวาเข้ามาอีกอืมใช่ครับ
ถูกถูกไหม มันมันก็จะเป็นในเถือกเถือกนั้น
อืม
แล้วเนี่ยตั้งแต่โตมาเป็นคนไม่กินขนมเปี๊ยะจีนแบบเนี้ยเพราะกินไม่เป็นมันรู้สึกมันหนึบหนับมันรสมันรุ่นใหญ่อะ
อืม
มันกินยากมากเลยนะรสมันรุ่นใหญ่เฮ้ยแต่พอไปเจอของโบราณคุณผู้ฟัง รู้สึกตะลึงตื่นตาตื่นใจมากเวลาที่ร้านไหนสักร้านหนึ่งอ่ะเขายังเก็บรสชาติเอาไว้ได้อ่ะ
ออริจินัล
โอ้โหมันเป็นความน่าชื่นชมและน่าดีใจมากเลยนะคะเพราะหลายๆครั้งอ่ะเราเคยประทับใจร้านร้านหนึ่ง
ครับ อืม
ผ่านไปสี่ห้าปีเราอุตส่าห์ดันด้นขับรถไป ถ้ามันไม่เหมือนเดิม
อา ผมเคยเจอ
ถามว่าเรารู้สึกไหมว่าเราจำรสเดิมเดะได้ไหมมันจำไม่ได้หรอกแต่เรารู้ว่า
อืม ไม่ใช่อย่างงี้
เออถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่กลับมา
อืม ใช่ถูก
ถ้าถ้าถ้ากลับมามันไม่ควรเป็นอย่างนี้
ถูก
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออะไรแบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าชื่นชมนะ
อือฮึ
เราบอกชื่อร้านได้ไหมถ้าใครอยากจะซื้อให้ผู้ใหญ่นะคุณผู้ฟังเป็นขนมเปี๊ยะแบบแบบจีนแบบที่เขากินกินกันที่มีไส้สีดำ
อืม ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรไส้ฟักเหรอ
อา ไส้ฟักใช่ๆๆ
ไส้ฟักไส้ถั่ว
ไส้ฟัก อือฮึ
กับไส้ดำผสมฟักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
ชื่อร้านอ้อม search แค่ชื่อร้านเลยนะ ขนมเปี๊ยะบางกระบือคุณผู้ฟัง
อือฮึ
ตกอะไรประมาณแปดสิบมั้งเพราะว่าผู้ใหญ่ที่ชอบขนมแบบอย่างเงี้ยน่าจะชอบก็ก็ลองดูน่าจะแบบซื้อไปฝากอะไรกันได้ดีนะแต่ถ้าชอบขนมไทยอันนี้ไม่รู้
ครับ
แต่แบบจีนอ่ะคนไม่กินยังรู้สึกอร่อยอ่ะ
อืม
แปลว่ามันนะแปลว่าถูกถูกลิ้นจริงๆนะคะก็วันพ่อเกี่ยวอะไรกับขนมเปี๊ยะ
อืม ครับ
ไม่เกี่ยวแปลว่าแปะลงสีฮะ
ซื้อไปฝากพ่อได้ <chuckles> ซื้อไปฝากพ่อได้
อ๋อซื้อไปฝากพ่ออ่าหรือว่าพาพ่อขึ้น
อืม
บี ที เอส
อืม
กับ เอ็ม อาร์ ที
ขึ้นฟรี
แล้วก็พาหาหาที่ไปลงบางกะปือ
ครับ
แล้วก็ซื้อตรงนั้นแต่ว่าก่อนเที่ยงน่ะไส้ฟักไอ้ไส้ถั่วกับไส้ดำหมดนะ
ครับ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม Peppermint Field Mask Drop ใส่แมสไม่อึดอัด แค่ drop ก็หอมสดชื่น ไทยประกันชีวิต นิสสันอัลเมร่าใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ